นะฮะ เป็นไงล่ะเมื่อคืน
อีเรวดีมันหนีกูไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
อ้าวแล้วเมื่อคืนใคร ไงไผ่พี่สาวโยก
เมื่อคืนนี้ไม่ใช่เรวดี
ต้นมะยมไง ใครจะมาปีนต้นมะยมกลางคืนก็มันพับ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 ไง
เมื่อคืนนี้ คือสร้อยมาดน้องสาวกู
เอากินใจ กินเยอะกินเยอะ เมาไงเอาเองรอน้องตัวเองก็แล้ว
คนล้มอย่าข้าม คนพลาดไปแล้ว แม่งซ้ำเติมกัน
วันนี้มาเต็มเลยอ่ะ
แหม
ไอ้เปลี่ยน
มีซ้ำเติมเขาอีก
โอ้ยเปลี่ยนพวกเชียว
หน้าถีบแล้วนะ
มัน
มึงอ่ะ ยังอีก
อะไรล่ะ
ยังไม่ไปตามอีเรวดีอีก
ยังไม่ตีอีกสมัยอ่ะ
สวยมากขอบใจเธอมากเจ้าพี่ระยะเรากำลังจะกลับไปหาเจ้าพี่แล้ว
และแล้วก็ต้องมาพบกับราชบุตร วีรเสน
โอ้ยเก่งกว่าตบผู้หญิง ยอด ยอมไปที่ไหนแล้ว
เฉียดขนตาไปนิดนึง
โอ้ยโอ้ย
ดีนะกูซ้อมหลบมาแล้ว นี่ ปล่อย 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 ฉันบอกปล่อย
9ก็ไม่รอด10ก็ไม่รอด ยังคิดจะหนีอีกเหรอเรวดี
แต่มันยังมีทางที่11ไม่ใช่หรือไง
กูยัดต่ำนะ
ไม่ใช่ดูหน้าพาโชค
ปล่อย
หน้าไหน
ไม่ปล่อยลูก
เรวดี
ปล่อย
เธอรู้ไหม การที่เธอนี้เอาตัวรอดมาแต่เพียงผู้เดียว
ปล่อย
และทิ้งความทุกข์ไว้ให้คนข้างหลัง สร้อยม่านนางเป็นห่วงเธอ นางจึงปล่อยเธอออกมา แต่ทำไมความทุกข์ มันต้องมาลงที่เราสองพี่น้องด้วย เราสองคนต้องได้กันเองเพราะเธอเรวดีเธอรู้ไหม
มันก็สมควรอยู่แล้วไม่ใช่หรือไง โบราณเขาว่าไว้ ว่าวัวใครเข้าคอกใคร ให้ทุกแก่ท่าน ทุกนั้นย่อมถึงตัว ถ้าจะหาคนผิดสักคนหนึ่ง มารับผิดชอบเรื่องนี้ มันก็คงเป็นเจ้าวีระเสน ถ้าเจ้าไม่จับตัวเรามาที่นี่ เรื่องแบบนี้มันคงจะไม่เกิดขึ้น
ถ้าเจ้าไม่หนี มันก็ไม่เกิดเรื่องแบบนี้เช่นกัน
วีรเสน เราจะบอกเจ้าให้รู้เอาไว้ ว่าเวรกรรมน่ะ มันไม่ต้องรอถึงชาติหน้า เพราะเพียงแค่ชาตินี้ มันก็ตามมาสนองคนอย่างเจ้าและวีรเสน เราจะบอกเจ้าให้เอาบุญ ว่ามนุษย์บนโลกนี้นะ มันมีอยู่สามจำพวก จำพวกที่หนึ่ง เขาเรียกว่าองค์พระสักกเทโว จะเปรียบได้ ก็คือสมมุติเทพ ที่มาจุติบนโลกมนุษย์ จำพวกที่สอง เขาเรียกว่ามนุษย์มนุษย์โส จะเปรียบได้ ก็คือปุถุชนคนธรรมดาทั่วไป ที่ยังมีความรักสวยรักงาม แต่มนุษย์จำพวกที่สามนี่สิ เขาเรียกว่าเดรัจฉานโน จะเปรียบได้ ก็คือพวกสัตว์เดรัจฉาน ที่มันร่วมสังวาสกันไม่เลือกพี่ ไม่เลือกพี่ไม่เลือกน้อง เหมือนกับเจ้าอย่างไงวีรเสน ที่เจ้าได้กันเอง ก็เพราะว่าตัวเจ้า มันก็เปรียบได้ กับพวกสัตว์เดรัจฉานยังไงล่ะ
อีเรวดี ถึงมันจะเปรียบว่ากู เป็นสัตว์เดรัจฉานโน แต่กูก็มีพระสักกเทโวอยู่ในตัว ช่างเปรียบเลยยิ่งนัก อีมนุษย์สเปโตอีเปรตตัวเมีย
หยุดนะวีรเสน
ดัมมี่
ดัมมี่อะไรกัน
สเปโต
ไม่เคยเล่น
ไม่เคยเล่นมึงคว่ำกูที4 ใบ
จะมากไปแล้วนะ
เตรียมตัวตายได้
วีรเสน
ไอ้กบ
ว่ายังไงเรื่องเดรัจฉานโน ไอ้ใครจะขึ้นโทเวไปตักบาตรเทโว
นี่เลย
อะไร
ธรรมชโย
ไอ้ยังจับไม่เจอเลย
จับไม่ได้
จับไม่ได้
ไม่จับไม่เจอ
จะทำอะไร
เป็นไร คมพัน
มีเปรตตัวเมียมารอรับส่วนบุญอยู่แถวนี้
หยุดเดี๋ยวนี้นะวีรเสน
มันคงจะอยากไปผุดไปเกิด
จะบอกให้เจ้าหยุด
ไอ้กบ
ธรรมชาติ
หาที่เหมาะ
หาที่มอง
จะทำอะไร
มัดมือมัดเท้าเร็วดี
มัดแขนมัดขาด้วย
จะทำอะไร
เข้าล็อกกูเลย
จะทำอะไร
เอ้ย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 แล้วมึงจะถอดอะไร
มนุษย์จำพวกที่สี่
อะไรอ่ะ
จังไรโน มัดแขนมัดขาด้วยแจ๋ว
กูไม่ได้หมายความแบบนั้น
อะไรล่ะ
จะทำอะไรเรา
มึงนี่คิดแต่เรื่องแบบนี้
ก็ไม่รู้น่ะ ใครก็
หาที่เหมาะ
วีรเสน
แล้วตัดหัวอีเรวดีมาให้กู
ไม่
ไก่จับตัว
เธอไม่มีสิทธิ์ทำกับเราแบบนี้นะเธอไม่ได้ทำอะไรผิดปล่อย